สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
เด็กน้อยที่ตอนนี้ไม่ใช่เด็กน้อยอีกแล้วนะวันนี้มาพูดคุยกับนักวอลเลย์ที่สวยสุดในประเทศไทย
โอ้ยจริงเหรอคะ
มีจริงๆก่อนส้มมีดีกรีไอ้ก่อนก่อนส้มมีใครที่เคยไปประกวดไหมนักวอลเลย์
น่าจะเป็นพี่แก้มกวินตาเลยค่ะ
อ๋อโอเคใช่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 เออ
ใช่ค่ะ แต่พี่แก้มเขาได้มงเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใช่
เออแล้วก็เป็นดาราด้วยเนาะอันนี้นี่เป็นรุ่นสองรุ่นสอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม ไม่เจอกันนานพี่เจอส้มล่าสุดน่าจะยุคที่ไปเล่นที่อ่านครปฐมเยาวชนเอเชีย
สิบปี
อ่าเออเนาะ
สิบปีได้แล้วค่ะตอนนี้
สิบปีเออ น่าจะเป็นปีแรกๆพี่เข้ามาในวงการอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะอ่ะก็แนะนำตัวเป็นทางการหน่อยส้ม
โอเคค่ะ
ครับ
หนูต้องมองกล้องจริงด้วยใช่ไหมอ๋อ
ไม่จะพูดเลยพูดพี่ปกติเออ
อ๋อส้มนะคะศศิธรพิมพาค่ะหลายๆคนตอนเนี้ยเรียกส้มว่าครูพี่ส้ม
อ่า
ใช่ค่ะ
ทำทำไมเอ่อทำไมไม่ไม่ไม่เฉพาะส้มนะทำไมพอเป็นนางงามหรือเข้ามาวงการนี้แล้วเนี่ยมันต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันพี่ไม่เข้าใจ
คือถ้าพูดตรงๆอะค่ะส้มรู้สึกว่าสิ่งที่ที่ส้มมีอยู่ในตัวค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะนอกนอกเหนือจากการเป็นเป็นนักกีฬาเราก็เป็นโค้ชได้นี่
อืม อืม อ่า
หรือไปเป็นครูก็ได้หรือแม้กระทั่งไปเป็นนางงามหรือส้มรู้สึกว่าการการได้ได้ทำอะไรหลายๆอย่างหลายๆหน้าที่หลายๆบทบาท
อืม
มันรู้สึกท้าทายตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะใช่
อื ม อ่า อ่ะอันนี้เป็นคำตอบนางงามนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันรายละเอียดเรื่องนี้เอางี้ก่อน
<laughs> ค่ะ โอเคได้ค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนคนน่าจะไม่รู้เรื่องส้มมานานมากแล้วโดยเฉพาะเรื่องของวอลเลย์บอลไอ้เรื่องพวกนี้คงพอรู้อยู่ว่าไปประกวดนู่นประกวดนี่อะไรเงี้ยย้อนกลับไปเรื่องของวอลเลย์บอลหน่อยส้มไปไงมาไงถึงเข้ามาเป็นนักวอลเลย์บอลได้
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นมันเริ่มจากความอ้วนค่ะใช่ค่ะตอนเด็กๆเป็นเด็กที่อ้วนมาก
เอ๊ะทำไมพวกเราไม่คิดจะทำอะไรกันเลยวะ
<laughs> ตอนเด็กๆคือส้มเป็นคนที่อ้วนมากค่ะก็คือเราเรา
อืมอืม
happy กับการกิน enjoy กับการกินกินได้ตลอดทั้งวัน
อ่าอ่า อืม
แล้วทีนี้พ่อเป็นห่วงค่ะว่าเราเราจะเป็นโรคตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนตอนนี้กี่ขวบจำได้ไหมประมาณประมาณ
เจ็ดขวบค่ะแต่เริ่มกินเนี่ยนะคะประมาณสี่ห้าขวบก็คือเริ่มเริ่มแบบตะบี้ตะบันกินแล้วเป็นเด็กกินเก่งชอบกินกินตลอดเวลากินจนกินจนหนักสุดจนพ่อต้องตีว่าให้หยุดกินนะคะ
อืม เป็นเป็นเด็กกินเก่งเด็กชอบกินอ่า ครับ อืม
คือวิ่งตีเลยวิ่งไล่ตีเลยแล้วเราก็แบบ
อืมอืม
ก็หนูหิวอ่ะหนูอยากกินอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วบวกกับว่าตอนนั้นโค้ชคนแรกของส้มเลยค่ะเหมือนย้ายมาบรรจุที่โรงเรียนวัดไผ่ล้อมที่จันทบุรีค่ะ
อ่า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  อืมครับครับ
อ่าอันนั้นเป็นเป็นต้นต้นกำเนิดของวอลเลย์บอลของส้มเลย
อ่าอ่า
หลังจากนั้นก็คือเหมือน ด้วยความที่เด็กผู้หญิงอะค่ะ สมัยก่อนมันจะตัวสูงกว่าผู้ชายเร็ว เราก็เราก็เป็นอย่างนั้น
อืม
เราก็สูงกว่าใหญ่กว่า
อืมอืม อ่าอ่า
โค้ชเห็นก็เลยแบบเอ้ยลองลองมา
แต่มันก็ไม่มันมันก็ไม่ขนาดว่าทุกคนใช่ไหมเออไม่ขนาดทุกคนเออเออเด็กตัวเล็กก็มีอืมอืม
เล่นดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ทุกคนค่ะไม่ทุกคน เราอาจจะเป็นแบบ บุคคลพิเศษ
เออสูงสูงก็เอออยู่ในกลุ่มที่สูงหน่อยอืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ สูงสูงสุดของห้องของระดับชั้นด้วยซ้ำค่ะณตอนนั้น
ครับ
ก็เลยก็เลยถูกชวนให้มา แต่ว่าด้วยความเป็นเด็กอ้วนนะคะ เราก็แบบ
อืม
ซ้อมไปแล้วมันจะอ้วกมันเหนื่อยมันอ๋อมันท้อมันแบบก็ไปไปมามาก็คือเหมือนแบบว่าไปซ้อมวันหนึ่งหยุดอาทิตย์หนึ่งไปซ้อมสองอาทิตย์หยุดเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อย อืม อืม
แล้วทีนี้คุณพ่อเห็นว่าแบบไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรให้มันแบบจริงจังชัดเจนละ
อย่างนั้นเอออย่างนั้นคือโค้ชให้ไปเล่นเพราะเห็นว่าเราสูงถูกไหม
ใช่ค่ะเห็นว่าเห็นว่าสูง
เพราะว่าเล่น พูดง่ายๆก็คือเล่นกันยังไม่เป็นกันหรอกก็
ไม่เป็นเลยค่ะไม่มีพื้นฐาน
ดีไม่ดีไม่เคยตีด้วยซ้ำไปไม่เคยมาเล่นเนาะอืม
ไม่ไม่รู้เลยค่ะว่าวอลเลย์คืออะไรแต่ว่าตอนนั้นอะด้วยความที่ว่าเราอาจจะเป็นเด็กที่แบบอ้วนก็จริงแต่ว่าแข็งแรงแข็งแรงในที่นี้ก็คือวิ่งไล่เตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กตามภาษาแบบเด็กบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ อ่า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  เด็กด้วยแหละเออด้วยด้วยด้วยความเป็นเด็กอืม
ตอนนั้นก็เล่นทุกอย่างนะคะต่อยมวยเตะบอลกับเพื่อนผู้ชาย
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงแล้วเวลาไปสอบสอบวิชาพละดันสอบได้แบบ
อืม คะแนนดี
คะแนนดีสุดเขาก็เลยแบบอ่าลองชวนมาดูอะไรมาดูอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยอ่าไปดูแต่ว่าก็ยังว่าแหละค่ะมันอ้วนอะค่ะมันก็แบบมันเหนื่อยมันท้อมันแบบร้องไห้ก็แล้ววิ่งไปอ้วกไปก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยผ่านไปปีหนึ่งอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อืมอืม อ่า อืม อืม อ่าอ่า
ผ่านไปปีหนึ่งเรารู้สึกว่า
ตอนนั้นตอนนั้นเขาเล่นยังไงเล่นหมายความว่าเลิกเรียนเล่นแล้วก็กลับบ้านเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเหมือนซ้อมตอนเย็นแล้วก็ซ้อมเสร็จก็กลับบ้าน
อืม
ก็หลักก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
ตอนตอนนั้นจำได้ไหมว่ากลับไปยังกินไหวอยู่ปะ
กินนะคะ
ยังกินอยู่
แต่รู้สึกว่ากินไม่ค่อยลงแล้วค่ะ
เออมันเหนื่อยมาเออเออเออ
มันเหนื่อยมากใช่ค่ะมันเหนื่อยมาก
มันก็จะเริ่มผอมอย่างนี้ก็หมายความว่าปีแรกที่เล่นเนี่ยมันก็ตัวมันก็จะต้องเริ่มผอมลงมาหน่อยนึง
เขาเรียกว่าอะไรคะเริ่มเห็นลายลายกล้ามเนื้อชัดขึ้นเหมือนกล้ามเนื้อมันกระชับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เป็นแบบเพๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า เออเออเออ เอออืม
มันก็กระชับมากขึ้นใช่ค่ะ
ครับ อืม
ก็
แล้วทีนี้เริ่มจริงจังหรือว่าเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวตอนไหน
ผ่านไปปีหนึ่งค่ะ
อืม
ผ่านปีหนึ่งอายุแปดขวบคุณพ่อปลุกวิ่งทุกเช้าค่ะ
ทำเอาทำไมทำไมอยู่ๆพ่อถึงไอเนี่ยตอนตอนนั้นพ่อไม่ได้คิดเรื่องวอลเล่ไหมหรือว่าแค่อยากให้เราลดน้ำหนัก
แค่อยากให้เราลดน้ำหนักแค่ให้เล่นกีฬาเพื่อแบบลูกฉันจะได้ไม่เป็นโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค อืมอืม
แต่พอผ่านไปปีหนึ่งแล้วพ่อเหมือนแบบว่าเหมือนรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นแต่ซึ่งตอนนั้นอ่ะส้มเองก็ยังไม่มี
อ่า
passion นะคะว่าฉันจะเป็นนักกีฬาฉันจะ
อืมอืม อืม
ฉันจะอะไรด้วยโซเชียลอ่ะมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่เราจะไปหาดูคลิปได้ง่ายสร้างแรงบันดาลใจจากโซเชียลต่างๆได้ง่าย
อืม ครับ
พ่อเขาก็พยายามเปิดอันนี้ให้ดูนะเปิดอันนั้นให้ดูเปิดคือพยายามเปิดแมตช์แข่ง ต่างๆให้ดู
วอลเล่อะเหรอคือคือพ่อให้ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอเริ่มให้ดูแล้วก็แบบ
อ๋อ เออเออ
เริ่มเหมือนเขาไม่ค่อยพูดนะคะพ่อหนูจะเป็นคนไม่ค่อยพูดจะแต่จะแบบดูแล้วก็เหมือนแบบพูดเกริ่นๆเหมือนให้ข้อคิดเหมือนให้อะไรเราไป
อย่างนี้แสดงว่าลึกๆแล้วพ่อใจพ่ออยากให้เป็นนักกีฬา
ใช่ค่ะ
มากกว่าจริงๆไม่ไม่เฉพาะลดน้ำหนักอะอยากให้เล่นด้วยอืม
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเขาเขาน่าจะเริ่มแบบเฮ้ยฉันต้องพาลูกฉันทำอะไรจริงจังชัดเจน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยให้ให้มันมีแบบอะไรที่มากกว่าเดิมให้มันมีเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าอ่า อืมอืม อืม
ณตอนนั้นอ่ะก็ยังก็ยังตอบไม่ได้นะคะว่าชอบหรือไม่ชอบแต่แต่มันเหมือนทำทุกวันซ้อมทุกวัน
อ่า อ่าชิน
ตื่นตื่นมาวิ่งตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยค่ะทุกวันพ่อพาวิ่งวิ่งตั้งแต่หมาไล่อ่ะยันหมาแบบชินแล้วอะค่ะ
อืม อืม อ่าหมานอนดีกว่าอืม
อ่ะ อย่างนั้นเลยหมานอนดีกว่าคือวิ่งผ่านก็คือแบบสงบแล้วเจอเพราะฉันเห็นมันทุกวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะครับอืมอืม
วิ่งอย่างนั้นประมาณปีหนึ่งนะคะปีสองปีก็ทำอย่างนั้นตลอด
อืม
แล้วก็ ก็เริ่มได้ได้ไปแข่งบ้างได้ได้ไปแบบเขาเรียกว่าสัมผัสเกมได้ผลงานได้อะไรระดับจังหวัดมาระดับภาคมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ถือถือว่าโรงเรียนก็โอเคหมายความว่าคุณภาพทีมของโรงเรียนเนี้ยใช้ได้อืม
ค่ะใช่ค่ะเขาก็สนับสนุนด้วยค่ะใช่ค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยก็เลยแบบได้ลองเขาเรียกอะไรคะทดสอบ ความสามารถของตัวเองก็คือได้ได้มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับมามากขึ้นเรื่อยก็เป็นที่รู้จักในจังหวัดในระดับภูมิภาคมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างอย่างนี้ตอนเด็กเนี่ยมันเล่นแบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างแบบเป็นสามบอลเป็นตัวเซตเป็นตัวตีอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนประถม
เป็นนะคะถ้าสมัยส้มเป็น
ส้มก็ส้มก็เป็นตัวเซตมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ไม่ค่ะส้มเป็นหัวเสาค่ะ
อ๋ออ่าอ่า
คือส้มมาเล่นทุกตำแหน่งมาแล้วตำแหน่งแรกที่เล่นเลยก็คือจำได้ว่าตอนนั้นเป็นรุ่นน้องคนเดียวในทีม
ครับ
เขาให้เล่นโค้งหลังค่ะโค้งหลังก่อนเพราะว่าโค้งหลังตอนนั้นมันไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรมาก
อืม อ่าอ่า
พอขยับขึ้นมาก็เป็นตัวสั้น
อืม
เคยไปวิ่งไล่สั้นนะคะแล้ว
สูงไงสูง
แล้วตีสั้นด้วยนะคะตอนนั้นนะคะไม่ไม่ได้แบบมีหน้าเหมือนเด็กสมัยนี้นะคะ
อืมอืมอืม อ่าอ่า
สมัยนู้นก็คือวิ่งตีสั้นเลยจริงๆ
อืมอืม
แล้วพอขยับมาเป็นรุ่นของตัวเองที่ขึ้นป หก ก็เป็นหัวเสา
อืม
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นอะส้มเล่น รุ่นเดียวกับฟิล์มศินีนาฏนะคะ
อ่าครับ
ตอนนั้นฟิล์มอะยังไม่ได้เป็นตัวตี
อืมอืม
ฟิล์มแค่รับบอลแล้วให้ส้มเฉยๆตัวเล็กตอนนั้นฟิล์มตัวเล็กแล้วผอมมากก็เลยเหมือนแบบยังไม่ค่อยมีแรงเงี้ยค่ะ
ฟิล์มจะตัวเล็กหน่อยเนาะอืม ครับ อ่า
ด้วยความที่เราแบบบึกกว่าอะไรกว่า
อืม
ก็เลยก็เลยได้เป็นตัวตีไปอะไรไปตอนนั้นค่ะใช่
อ่าแล้วแล้วทีนี้ไปจังหวะไหนที่มาเจอบดินทร์ได้มามาอยู่กับบดินทร์ได้
ตอนนั้นเข้ามาแข่งของเอ่อวิทยุการบินค่ะ
อือฮึ
ส้มว่าเด็กหลายๆคนน่าจะผ่านแมตช์นี้จากต่างต่างจังหวัดแล้วก็เหมือนพ่อเบิร์ตอะค่ะ
อ่าอ่า
เป็นเป็นผู้นำสันทนาการนะคะเขารู้จักกับส้มสนิทกับส้มเขาก็รู้ว่าเราเป็นเด็กนิสัยแบบไหนอะไรยังไงเขาก็เลยคุยกับอาจารย์อั๋นว่าแบบ
อืม ครับ อืมอืม
ฝากน้องคนนึงได้ไหมฝากเด็กคนนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่าอ่าครับ
คือส้มจะจำมาตลอดว่าฉันอะไม่ใช่เด็กที่ถูกเลือกนะ
เด็กฝาก
ฉันเป็นเด็กฝากเพราะฉะนั้นถ้าถ้าฉันเข้ามาฉันจะต้องทำอะไรมากกว่าคนอื่น
อ่าอ่า ต้องต้องพยายามอืมอืมอืม ครับ
สิบเท่าร้อยเท่าซ้อมก็ต้องมากกว่า
อืมอืม อ่า
ใช่เพราะเราไม่ใช่คนที่ถูกเลือกอย่างเงี้ยค่ะอันนั้น
อืมเพราะต่อเพราะต่อให้เราเก่งเราก็อาจจะโดนแบบ
ใช่ค่ะ
กันแน่กันแหน่ได้เอาคือคือคิดในมุมหนึ่งอะคิดกันว่ากันตามตรงอะอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือส่วนใหญ่จะเป็นคนไม่ค่อยคิดว่าแบบ เธอเก่ง เธอดี เธอเลิศกว่าคนอื่น
อืม ครับ
ส้มจะคิดแค่ว่าแบบ โอเคเราเราเราเป็นเด็กที่แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสายตาโค้ชตั้งแต่แรก
อืม
อ่า เราถูกฝากมาด้วยด้วยความดีหรือด้วยบุคลิกลักษณะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเข้ามาอยู่แล้วอ่ะ
อะไรก็แล้วแต่แหละอ่าอ่าอ่า ครับ
เราจะต้องไม่ทำให้คนอื่นดูถูกได้
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
นะ แล้วตอนเข้ามาตอนแรกอ่ะเอ่อเมื่อเราเห็นคนอื่นๆแล้วเงี้ยเป็นไงเราในความรู้สึกเราเฮ้ยฝีมือเราเฮ้ยเราก็สู้ได้หรือว่าจริงๆเรายังก็ต้องไล่คนอื่นเยอะเหมือนกัน
ค่ะ คือตอนนั้นอะไม่ได้อยากเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยค่ะ
อืม
อยากแค่ว่าฉันเนี่ยจะทำยังไงให้ให้ฉันไปไปถึงเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ ให้เร็วที่สุดแค่นั้น
อืมโฟกัสที่ตัวเองอย่างเดียวอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะเพราะว่าถ้าส้มเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าปัจจัยภายนอกคือเขาสูงฉันไม่สูง แล้วอ้าวแล้วจะยังไงก็มันไม่สูงไปมากกว่านี้แล้วอะ
อืม เอาตอนส้มตอนส้มมาที่ถือว่าเราสูงที่สุดในโรงเรียนเราอะมาเจอเด็กบดินทร์เราก็ไม่ได้สูงใช่ไหมอืมอืม
มาเจอโอ้โหเราไม่ได้สูงขนาดนั้นเลยค่ะคือ
ครับ
ตอนนั้นนะส้มประมาณร้อยหกสิบสี่ที่เข้ามานะคะร้อยหกสิบสี่แล้วเราก็รู้สึกว่าฉันว่าฉันก็สูงแล้วนะพอมาเจอพวกนี่มันสูงกว่าอีกว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะประมาณร้อยเจ็ดสิบ
อ่า อืมอืม สูงมากด้วยเออเออ
up เจ็ดสิบห้า up อย่างเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราจะไปเปรียบเทียบอะไรอย่างงี้ไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบโอ้โหชีวิตไปต่อไม่ได้แน่นอนค่ะใช่ค่ะก็เลยเอาโฟกัสที่ตัวเองก่อน
อ่าอ่า
เอาเป้าหมายตัวเองเป็นสำคัญก่อนแล้วเราก็ลงมือทำอย่างเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆถ้าลักษณะที่ส้มพูดมาถึงตรงเนี้ยส้มก็เป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างโอเคมาตั้งแต่เด็ก
เขารู้
คือคือคือหมายความว่ามีความคิดที่ค่อนข้างโอเคอ่ะเออรู้รู้ว่าอะไรควรจะคิดอะไรไม่ควรคิดหรือว่าไปโฟกัสจุดไหนจุดไหนก็ถือมันก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบหน่อยไหมเวลาแบบพอเรามาทำอะไรที่เราต้องใช้ความคิดเยอะๆอย่างไปประกงประกวดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมองโลกแง่ดีหน่อย
ค่ะ ค่ะ มันเป็นข้อได้เปรียบไหม มันแต่ส้มมองว่ากว่ากว่ามันจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้อะค่ะ
อืม
มันตีในหัวกันเยอะมากนะคะคือ
อ่า อ่าอ่า
มันมันจะผ่านจุดที่แบบว่าแบบดาวที่สุดน้อยที่สุดอะค่ะ
อืม
กว่าจะผ่านจุดนั้นได้ แล้วแล้วพ้นคำว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรนี่
อืมอืมอืม
อันเนี้ยก็ยากเหมือนกัน
อ๋อก็ก็คือก็มีผ่านกระบวนการมาพอสมควร
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ อ่ะโอเคกลับมาที่เรื่องวอลเลย์อาทิตย์พอเข้ามาแล้วอยู่ไปถึงประมาณไหนที่เราเริ่มจะแบบเป็นตัวหลักเริ่มจะเล่นได้เริ่มจะขึ้นมาแบบสู้กับเพื่อนๆได้แบบเป็นตัวจริงใช่
ของบดินทร์เลยใช่ไหมคะ ของบดินทร์ตอนส้มเข้าไปอ่ะ รุ่นพี่เนี่ยมีสองคนรุ่นสิบสี่ปีนะคะ
ครับ
แล้วส้มเข้าไปอีกสี่เป็นหกพอดี
อ๋อ
ใช่ มันเป็นหกพอดี
อ่ะอ่ะ
มันเลยทำให้เราอ่ะ ได้ซ้อมบ่อย
บังคับเต็มทีม
บังคับ แล้วห้ามเจ็บ
อ่า
ห้ามป่วย ห้ามตาย
เออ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 
ห้ามเด็ดขาด
ครับ
ก็คือยังไงก็ได้เล่นได้ซ้อม ได้ซ้อมเยอะ
รุ่นยุคนั้นมีใครบ้างรุ่นรุ่นของส้ม
พี่อิ๋วค่ะ
อืม
มีพี่อิ๋ว แล้วก็พี่การที่เป็นรุ่นพี่สองคนแล้วก็
อิ๋วพรพิมลอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็รุ่นส้มจะมีฟ้าศศิวิมล แล้วก็ส้ม
อ่า ครับ
แล้วก็เบส เบสเป็นหัวเสา ตัวจะตัวเล็กๆหน่อยแต่กระโดดสูงแล้วก็อายอีกคนหนึ่ง
อืมครับ
อายก็จะเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆบี้หลังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ่าฮะครับ
แล้วนะตอนนั้นจริงๆส้มไม่ได้เข้ามาคัดตัวเซตเลยนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าด้วยความที่มันมีหกคนนะคะ แล้วมันไม่มีใครยอมเซตอะค่ะ
อ่า
ส้มก็เลยแบบ อ่ะหนูเซตก็ได้ค่ะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบหนูเซตเองก็ได้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นตัวเซตที่ก็คืออยู่ที่บดินทร์แต่ว่าเป็นประมาณมหนึ่งเทอมสองนะคะ
อืม อ่า
ไม่ใช่เทอมแรกเทอมแรกนี่ยังเป็นตัวตีอยู่นะคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค อืมอืมแล้วก็ผลงานอ่ะในช่วงแรกๆเป็นไงกับการมาเป็นตัวเซตหน้าใหม่
<laughs> เข้ามาต้องจำได้ว่า
<laughs> มันไม่ใช่เฉพาะกิจมันเป็นตัวเซตหน้าใหม่
ซ้อมเซตเนี่ยประมาณแบบโหเกือบปีได้ค่ะเซตวันละเป็นพันๆเลยค่ะแต่แมตช์แรกที่ลงไปคือ
นะ อ่า อืม
under ค่ะ <laughs> เพราะเราไม่มั่นใจเลย
อ่า เอาชัวร์ก่อนเอาชัวร์ก่อนเออเออ
ใช่เราเอาชัวร์ก่อนวิ่ง under วิ่งไป under วิ่งไป under under อย่างเดียวค่ะจนแบบพี่พวงก็แบบซ้อมเซตมาแล้วมัน
อืมอืม
under ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือคือก็พี่พวงก็ไม่ได้ขนาดว่าให้ under คือให้เราเซตแหละแต่เราไม่กล้าเราเอางี้ดีกว่าเรา save ตัวเองอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เราไม่กล้า ใช่ค่ะเรา
ครับ
ด้วยความที่ว่าเวลาเราทำอะไรไม่มั่นใจเราก็
อืม
ต่อให้ซ้อมมาเยอะถ้าฉันไม่มั่นใจนะตอนนั้นสถานการณ์จริงอะก็ก็ไม่ไงคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยเลือกเลือกที่จะ under วิ่ง under วิ่ง
อืม
under
ครับ
under ทั้งแมตช์เลยแบบทั้งแมตช์จริงๆอะค่ะ
อืม แล้วแล้วฟอร์มเป็นไงวันนั้นโดยรวมโดยรวมผลงานการตั้งมือล่างของเรา
<laughs> ก็เราก็คิดว่ามันก็ได้แหละ
เออเออเออ
<laughs> ตอนนั้นก็คิดว่ามันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลงานที่แบบโดดเด่นหรืออะไรขนาดนั้น
ไอ ไอโครงสร้างไม่มีปัญหา
ใช่ไม่ไม่มีปัญหา
ไอบอลสั้นไม่ต้องเล่นกัน
ไม่ต้องไม่ได้เล่นเลยค่ะตอนเข้าจำได้ว่าโค้งหน้าบีหน้าโค้งหลังแค่นั้นค่ะเล่นแค่นั้นเลยค่ะเพราะมันไม่สามารถเดินสั้นได้
เออ อืม อืมอืม อ่าฮะแล้วแล้วตอนไหนที่เริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบพัฒนาขึ้นมาแล้วกับการเป็นตัวเซตเต็มตัวเงี้ย
ใช่ค่ะ ผ่านไปปีหนึ่งค่ะ
อือหือ
ผ่านไปปีหนึ่งก็คือขึ้นมสอง
ครับ
เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราเราต้องเอาชนะความความมั่นใจตัวเองว่าถ้าวันเนี้ยถ้าวันเนี้ยหรือแมตช์เนี้ย
อืม
มึงไม่เซตอะแล้วเมื่อไหร่มึงจะเซต
ตอนตอนนั้นอ่าพอมันผ่านไปสักระยะอะส้มส้มส้มเริ่มมีรุ่นน้องหรือมีใครที่เข้ามากดดันหรือยังในตำแหน่งตัวเซตอ่ะ
เอ่อณตอนนั้นมีมีค่ะมีน้องที่เป็นแบบเซตอาชีพเนี่ยเข้ามา
อ่าอ่าเซตแต่เด็กเซตแต่เด็กอืม
เราก็เริ่มใช่เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะส้มถ้าถ้าถ้ามึงจะไปยืนในสนามหกตัวจริงอะ
อืม
ต้องมีอะไรมากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวตอนนั้นเคยเคยมีความคิดกลัวไหมว่าเอ้ยโอ้ถ้าแบบนี้เป็นเรื่องใสต้องนั่งดูน้องเล่นแล้วว่ะอะไรเงี้ย
เอาจริงไหมคะทุกครั้งทุกทุกปีอะค่ะ
อืม
เกิดความกลัวหมดเวลาที่มีเด็กใหม่เข้ามา
อ่า
อันนี้อันนี้พูดพูดในมุมของความเป็นมนุษย์ที่มีความแบบอิจฉาริษยาอย่างเงี้ยอยู่ในตัวใช่ไหมคะมันมีคิดหมดแหละค่ะว่าแบบเอ้ยน้องมาดีกว่าน้องอะไรดีกว่าแต่ว่าถ้าเราคิดอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ทำอ่ะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อืม เราก็ยอมไปเลย
เราก็คือยอมแต่ถ้าเราไม่ได้ฉันไม่ยอม
อืม อืมอืม
อ่าเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราดันดันดันตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมอืม อืม
ถ้าพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าก็ต้องมีคนที่แบบว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยน่ากลัวมีมีอยู่ในหัวบ้างไหม
มีค่ะมี
อืมยุคยุคยุคนั้นจะเป็นใครที่แบบว่าดูแล้วเอ้ย เอาเอาแบบที่ตอนนี้ถ้าพูดมาแล้วคนรู้จักอ่ะ
ปิมปริญญา
อ่าน้องไฝ
ใช่ เพราะว่าถ้าพูดตรงๆส้มจะเรียกมันอีไฝ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ถ้าพูดตรงอีไฝอ่ะมันเป็นแบบกะล่อนนะคะ
อ่าอ่า
แล้วถ้ามันแบบหุยมันแบบเซ็ตกะล่อนว่ะอะไรเงี้ยแล้วพวกพี่ๆเพื่อนๆก็แบบมึงแบบแกโดนแน่เลยอีไฝได้นี่แน่เลย
อืมอืม อ่าอ่า
เราก็แบบทำไมอ่ะฉันอยู่ตั้งนานนะไม่ได้นะฉันจะไม่
อืม ตอนนั้นเดี๋ยวนะ อย่างอย่างนี้ตอนนั้นเขาก็เป็นสาวห้าวแบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหม
อย่างนั้นเลยค่ะเป็นเป็นมาตั้งตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่า อืมอืม
แล้วแล้วผลงานของน้องตอนที่อยู่โรงเรียนเก่าอ่ะก็ค่อนข้างดีไงคะ
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าแบบ แม่งมันเก่าว่ะ บวกกับเราอะรู้สึกว่าโค้ชก็ดูชอบน้องมันนะอะไรเงี้ยเราแบบ
อ่า อืมอืม
ด้วยความที่เรารู้สึกว่าโค้ชอะไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในสายตาโค้ชตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงคะ
อ่าก็
มันก็เลยแบบ
ลึกๆลึกๆแล้วเราก็ยังมีความรู้สึกว่าอ๋อก็กูได้เล่นเพราะตัวไม่พอนี่แหละ
คือถามว่าขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามมากในการในการที่จะแบบถีบตัวเองให้ยืนอยู่ในสนามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วบวกกับน้องที่เข้ามาก่อนก่อนที่ฝ่ายมันจะมาใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้โดดขนาดนั้น
อืม
อ่า ไม่ได้โดดขนาดนั้น แล้วก็ อ่ะส้มยอมละส้มส้มยอมอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรขอแบบอวยตัวเองตรงที่ว่า ฉันฉันซ้อมเยอะกว่า
อ่า
ฉันขยันกว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าฉันขยันกว่า น้องอาจจะแบบปกติ standard ของนักกีฬาทั่วไปถึงเวลาซ้อมขึ้นถึงเวลาเลิกเลิกแต่ของส้มฉันขึ้นซ้อมก่อนหนึ่งชั่วโมง
อืมอืม อืมอืมครับ อ่า
อ่า ขึ้นซ้อมก่อนหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงทุกวัน
อืมอืม
อย่างนั้นนะคะ จนจนแบบ
อืม แล้ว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 สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเกิดสมมติไล่รุ่นจนมาชนกันเนี่ย
ก็ดีขึ้น
ไฝสามารถแซงส้มขึ้นมาได้ไหมในช่วงนั้นน่ะ
ได้ค่ะ
ได้อยู่นะอืม
เพอเพอคือตอนนั้นอ่ะหนูมองว่าไฟดีกว่าส้มทุกอย่างเลย
อืม
ดีกว่าการลักษณะท่าทางของการเป็นตัวเซตความกระล่อนความแบบปล่อยบอลสวยกว่าหรือดีกว่าส้มเยอะค่ะ
อืม อ่า
ณตอนนั้นที่เรามองนะคะใช่ค่ะ
ครับครับ อืม นะอ่ะก็โอเคก็ผ่านมาผ่าน step มาทีนี้
ค่ะ
จนกระทั่งติดทีมชาติชุดเยาวชน
ค่ะ
สส้มหยุดที่เยาวชนใช่ไหม
เยาวชนค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปต่อที่ที่สูงกว่านั้นอาจจะมีแมตช์เคยไปแมตช์พิเศษที่ไปในนามชุดใหญ่ไหมที่เป็นเฉพาะกิจเหมือนพวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
invitation อะไรเงี้ย
ยังค่ะ
ไม่มีอืม
ไม่มีค่ะ ด้วยความที่ว่า พอพอจบไปอ่ะส้มปฏิเสธ
อืมอืม
ส้มปฏิเสธ คือจริงๆมีรายชื่อไปต่อแต่ส้มปฏิเสธ
ครับ เออเรื่องเนี้ยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจจริงๆมันไม่เกี่ยวกับส้มคนเดียวหรอกมันมันเกี่ยวกับหลายๆคนในในวงการที่แบบว่าทำไมบางครั้ง ไอ้คนนี้แม่งไม่ไปเข้าเข้าแคมป์วะ อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไปนู่นไปเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยในเหตุผลของส้มณเวลานั้นน่ะกับการมีรายชื่อได้ไปไหนสักที่แล้วเราเลือกปฏิเสธเนี่ยเหตุเหตุผลของส้มคืออะไรตอนนั้น
ค่ะ ส้มไม่เคยบอกใครเลยนะแล้ว
อืม
คือไม่กล้าบอกใครเพราะว่ากลัวมันจะเป็นดราม่าหรือเปล่าหรือหรือแบบ
อืม
หรือคนนอกเขาจะมองวงการไม่นี่หรือเปล่าคือตอนนั้นถ้าพูดตรงๆนะคะ
อืมอืม
ถ้าเทียบนะณปัจจุบันเนี่ยพี่นุชอะค่ะ พี่นุชสละเพิ่ง
อืม
retire ตัวเองเองอะ
อืม
แล้วพอพี่นุชก็มาเป็นพี่ผู้ต่อ แล้วถ้าณตอนเนี้ยส้มอายุเนี่ยปีนี้ยี่สิบเก้าอะค่ะ
อ่า
พี่นุชเพิ่งถ่ายแล้วพี่ผู้ต่ออีกกี่ปีแล้วก่อนกี่ปี
อ่า ส้ม ส้มขึ้นได้ขึ้นประมาณสามสามตอน
ส้มคิดว่าอาจจะสี่สิบด้วย
ตอนผู้สามห้าอะไรเงี้ย อ่าอ่าโอเคโอเค
ก็คิดว่าอาจจะเกือบสี่สิบด้วยซ้ำนะคะณตอนนั้นเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแล้วแล้วอะไรที่มันจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้แบบแบบยั่งยืนมากกว่าการเล่นกีฬาอะ
อืมอืมอืม อ่า อืม แต่งี้เหตุผลก็คล้ายๆกับหลายๆคน
ใช่ค่ะ
ที่เคยคุยกับดาวกติกามีบางช่วงบางตอนที่ไม่ไปไม่ไปเข้าแคมป์เพื่อไปเล่นต่างประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่
ดาวก็บอกชัดเจนว่าอ๋อเคนต้องเลือกตรงเนี้ยเพราะว่าปากท้องหนูต้องการเอาเงินไปดูแลครอบครัวดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ใช่
ใช่ คุณภาพคุณภาพใช่ค่ะคุณภาพชีวิตมัน
อืม
เราส้มว่าคุณภาพชีวิตเราเราสามารถเลือกเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถามว่าเสียดายไหมมันมันมีเสียดายอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าณตอนนั้นอ่ะการที่ต้องเลือกแบบสิ่งที่รักกับกับความเป็นจริงในอนาคตที่เรามองมองออกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อ่า
มันยากนะคะส้มร้องไห้เหมือนกันนะคะ
อืม อืมอืม
ร้องไห้โทรหาพ่อร้องไห้โทรหาพ่อเอายังไงดีพ่อเอายังไงดีอย่างเงี้ยค่ะพ่อก็แบบว่าถามว่าพ่อเสียดายไหมพ่อเสียดายมากเลยนะคะแต่ว่าส้มโชคดีตรงที่ว่าไม่ว่าส้มจะตัดสินใจทำอะไรคุณพ่อคุณแม่ครอบครัว
ครับ อืม
support หมดแล้วก็เชื่อใจในการตัดสินใจของเรา
อ่าอืม ก็ เขาเรียกอะไรเสียใจไปด้วยกัน
เสียใจค่ะเสียใจ
อ่าแต่ว่าไม่ไม่ได้คัดค้านอะไรก็คือลูกเอาไงก็ตามนั้นอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนเหมือนเขาเลี้ยงส้มมาเขาก็รู้สึกว่าเขามั่นใจว่าว่าเราเราเป็นคนที่
อืม
คิดได้และคิดดีกับตัวเองอยู่แล้วอะค่ะก็คือก็มั่นมั่นใจมากว่าแบบลูกสาวฉันไม่ว่าจะทำอะไรหรือคิดอะไรมักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
อืม อย่างนี้เอ่ออย่างนี้ถ้าพี่ถามว่าจุดสุดท้ายในเส้นทางสายวอลเลย์บอลของส้มอ่ะ
ค่ะ
ที่ที่ส้มคิดว่าตรงนั้นอ่ะมันคือจุดสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันคือช่วงไหน
ถ้าสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
อืม
ยังไม่เคยมีเลยนะคะที่แบบ
อืม
คิดว่าแบบนี่คือครั้งสุดท้ายของการอยู่กับวอลเลย์บอลแล้วจริงๆยังไม่เคยมี
อืม
ยังไม่เคยมี moment หรือความรู้สึกนั้นเลยเพราะส้มรู้สึกว่า
ยังอยากกลับมาอยู่
ยังคือยังอยากกลับมาอยู่ยังอยากเล่นอยู่คือมันมันขาดไม่ได้อะค่ะ
อืม
มันก็ยังขาดไม่ได้แม้กระทั่งการทำงานนะตอนเนี้ยก็เกี่ยวกับวอลเลย์หมดเลยอะค่ะ
อืม
คือเหมือนถ้าพูดตรงๆมันจะมีประโยคนึงที่ที่ใช้กับส้มได้เลยก็คือ volleyball is my life ก็คือทุกอย่างที่เป็นวอลเลย์บอล
อ๋อโอเคคือคือคือหมายความว่ายังไงก็ยังยังจะอยู่กับวอลเลย์บอลเนี่ยแหละแต่ว่าบทบาทหน้าที่
คือชีวิตฉันแล้ว ใช่ค่ะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเป็นบางช่วงอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าโอเค อ่าแล้วแล้วถ้าถ้าณเวลานี้เนี่ยยังคิดว่าเราจะมีโอกาสกลับไปยืนในจุดที่เป็นนักกีฬา อาชีพเล่นลีกเล่นอะไรอีกสักครั้งไหมในในอนาคต เรื่องราวของเธอกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องส้มศศิธรพิมพา โดยในครั้งหน้าเราจะมาดูกันครับว่าตัวของเธอมีโอกาสจะกลับคืนสู่วงการนักตบลูกยางอาชีพอีกครั้งหรือไม่ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับติดตามตอนต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ